อั่งอั๊งเอาอีกแล้ว โหนดาราฉีดวัคซีนปลุกโจมตีรัฐบาลนำเข้าวัคซีนคุณภาพต่ำ โถคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม จากกรณีที่มีดารานักแสดงได้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดธงชัย ชมพู่อารยา อ้ำพัชราภา บีน้ำทิพย์ อาตู่นพพล ที่ได้ออกมารณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ารับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ จนทำให้เกิดทัวร์สามกีบแห่ไปถล่มจำนวนมาก แม้กระทั่งช่อพนิกาวานิชก็ได้ออกมาโพสต์ถึงดารานักแสดงที่เข้ารับการฉีดวัคซีนว่าในวาระที่ทุกคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์กรณีชมพู่อารยาและวัคซีนโควิด อยากเชิญชวนไปดูคลิปนี้ค่ะ ว่าด้วยดาราและการแสดงออกทางการเมืองและคำถามสำคัญ ตกลงเรตติ้งคุณชื่อเสียงคุณได้มาจากใคร รัฐบาลหรือประชาชน ซึ่งต่อมาทางด้านของอั่งอั๊ง อัครสร โอปิลัน หลานสาวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองบ่อยครั้ง ก็ได้ออกมาทวิตข้อความถึงกรณีที่ดารานักแสดงได้เข้ารับการฉีดวัคซีน โดยระบุข้อความไว้ว่า อังรู้สึกชื่นที่เห็นดาราออกมารีวิวข้อดีของหรือผลข้างเคียงของซิโนแวคเป็นความรู้ แต่ก็ควรพูดถึงรัฐบาลที่นำเข้าวัคซีนตัวเลือกและวัคซีนคุณภาพ ไม่ได้พูดถึงว่าทำไมประชาชนถึงได้แค่วัคซีนคุณภาพต่ำ และทำไมหลายประเทศยกเลิกวัคซีนนี้ ไม่ควรเป็นการแนะนำให้ฉีดโดยไม่คำนึงถึงหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทางรัฐบาลไทยก็มีการใช้วัคซีน แอสตราเซเนกา และซิโนแวคมาฉีดให้กับประชาชน โดยเมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขเผยผลการศึกษาประสิทธิภาพการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของวัคซีนป้องกันโควิด สอง ยี่ห้อ ได้แก่ แอสตราเซเนกา และซิโนแวค หลังจากทยอยฉีดให้คนไทย อ้างอิงข้อมูลจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า แอสตราเซเนกา หลังฉีดเข็มแรกใน สี่ สัปดาห์ พบผู้เข้ารับการฉีด เจ็ดสิบเอ็ด รายจากทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ราย สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และซิโนแวค หลังฉีดเข็มที่ สอง ใน สี่ สัปดาห์ พบผู้เข้ารับการฉีด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ถึง เก้าสิบเก้า จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันผู้นำระดับโลกจำนวนมากก็ได้ทำการฉีดวัคซีน เอ็กซ์ตร้าเซเนกา ครบทั้งสองเข็มแล้ว อาทิเช่น นายกรัฐมนตรีอังกฤษ บอริส จอห์นสัน และนายกรัฐมนตรีแคนาดา จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีเยอรมนี อังเกลา เมเคิล นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส ชอง กัสเต็ก นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ ซองเซกยุน และนายกรัฐมนตรีอิตาลี มาริโอ ดรากี โดยที่ไม่มีใครเกิดปัญหาใดๆ หรือเกรงกลัวการฉีดเป็นการตอกย้ำได้ดีว่าคนไทยเราควรรับผิดชอบต่อสังคมในการเข้ารับวัคซีนให้ได้มากที่สุดนั่นเองสำหรับนางสาวอัครสรในกรณีที่ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือสชอ.กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อนางสาวอัครสรโอปิลันหรืออั่งอั๊งในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาทางปอท.ได้เรียกสชอ.ไปให้ปากคำเพิ่มเติมซึ่งคดีนี้ยังเดินหน้าต่อไป